นี่คืออาหาร ในการเดินป่าในการเขาโคกของลุงจันในมื้อนี้ครับเดี๋ยวมากินน้ำกันครับท่านผู้ชมครับ สบายดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมลุงจันเนาะครับอ่า ขึ้นโคกเนาะครับมาหาของป่าครับพอดี อ่า กายสวนยางมานะครับก็เลยแวะมาเบิง อ่าชาวสวนเพิ่นกำลัง กรีดยางครับท่านผู้ชมครับ อ่าซึ่งจังน้อยนะครับอ่า น้ำยางที่เพิ่นกรีดนะครับก็สีนำไป ผ่านวิธีการนะครับเพื่อเสียเป็นยางแผ่น ยางรมควันในโอกาสต่อๆไปครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งวิถีของชาวสวนยางก็ดีของเกษตรกร อาชีพอื่นๆก็ดีครับพี่น้องครับช่วงนี้นี่ค่อนข้างสิลำบากจักน้อยเนาะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับปกติแล้วนี่ แถวนี้เนาะครับ เอ่อ สิมีเห็ดออกครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศแห้ง นะครับฝนบ่ตกครับฝนถิ่มช่วงมาเกือบเดือนแล้วครับท่านผู้ชมครับ ปีนี้นี่สาหัสนะครับท่านผู้ชมครับ เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮานี่ค่อนข้างสิ ลำบากจักหน่อยครับเนื่องจากว่าฟ้าฝนนี่ล่องมองนี่ บ่มีมาเลยครับท่านผู้ชมครับ การหาอยู่หากินต่างๆก็ลำบากเนาะครับท่านผู้ชมครับขึ้นโคก เสียหาเห็ดหาหน่อไม้ หาผักหามีก็ลำบากเลยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับพอดีลุงจันนะครับ มาพ่อยาดีนะครับท่านผู้ชมครับก็เลยสิถือโอกาสนะครับ ตัดเมื่อไว้ใส่อยู่บ้านน้ำครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับสำหรับ สมุนไพรที่ลุงจันตัดในมือนี้เนาะครับ คือ ต้นตะไคร้นะครับซึ่งคนโบราณนะครับหมอยากลางบ้านสมัยโบราณเนี่ยเพิ่นสิเอาแก่นของต้นตะไคร้เนี่ยไป ร่วมกับแก่นขี้หนู เปลือกกระย่อมครับแล้วก็ไปแช่น้ำให้คน ที่ไข่ออกตุ้มไข่หมากไม้ไข่ทรพิษนี่ครับ อาบเพื่อถอนพิษไข่ครับท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับบ่ายมื้อนี้นะครับเบิ่งสภาพท้องฟ้าแล้วนะครับเบิ่งท้องฟ้าเบิ่งสภาพอากาศแล้วเนี่ย เป็นตะฝนตกแห้งครับท่านผู้ชมครับขี้ฟ้าหนาขี้ฟ้าก้อนใหญ่ครับ พูดนะครับท่านผู้ชม ท่านลุงจันทร์ก็ต้องอ่า หา ที่พักครับท่านผู้ชมครับเตรียมหาที่พักสำรองไว้ครับ นี่ก็เลยมาพ้อเถียงนานะครับ อยู่ข้างๆโคกนี่ครับอยู่กลางโคกนี่แหละ ซึ่งเจ้าของเพิ่นเนี่ย บ่ได้มาเฮ็ดนาครับปีนึงเนื่องจากว่า ฝนฟ้าบ่ดีครับบ่มีน้ำนะครับเพิ่นก็เลยเป็นนาฮ้างนาเหี้ย นะครับ แต่ก็ตามครับก็ที่อาศัยหม่องนี้นะครับเป็นที่หลบฝน <laughs> ถ้าเที่ยวฝนตกครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสิสำรวจอ่าหม่องพักกันครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นเถียง ที่เพิ่นบ่ได้มาใส่นะครับเพิ่นปลูกไว้ก็ เบิ่งสภาพแล้วก็ สามารถ อยู่อาศัยหลบฝนชั่วคราวได้ครับท่านผู้ชมครับ หลังคาก็ แข็งแรงมั่นคงนะครับพื้นก็ เป็นพื้นแป้นอย่างดีครับท่านผู้ชมครับสามารถที่สิ เป็นที่พักชั่วคราวได้ครับปลอดภัยนะครับ ที่นี่นอกจากนี้นะครับข้างๆที่พักนี่สระน้ำครับถึงแม้ว่า น้ำสิบ่ใสปานใดเนาะครับ แต่ก็ ถือว่า ใส่อาบใส่ล้างตัวได้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ถ้าที่เกิดเหตุฉุกเฉินมานะครับฝนฟ้ามาลุงจันทร์กะสิ แวะมาพักอยู่นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ได้เวลา ท้องหิวแล้วครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับเมนู การ ข้าวโคกข้าวปลาของลุงจันทร์ในมื้อนี้เนาะครับก็สิมี ข้าวโพดปิ้งครับแล้วก็ เนื้อย่างครับข้าวเหนียวปิ้งแล้วก็ กล้วยนะครับกล้วยน้ำว้า ปิ้งนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับโลกของเฮาทุกมื้อนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นช่วงที่มีความยากลำบากหลายเติบอยู่ครับท่านผู้ชมครับ การที่เฮาได้มาเฮ็ดจังซี่เนี่ยเป็นการที่ลุงจันทร์คิดว่าเป็นการฝึก การเอาตัวรอดในสภาวะที่ขาดแคลนในสภาวะที่บ่มีความพร้อมนะครับ ว่าเฮ็ดจังใดเฮาจังสิมีชีวิตรอดเฮ็ดจังใดเฮาจังสิมีชีวิตอยู่ได้นะครับ โดยเฮาอาศัยสิ่งแวดล้อมใกล้โตอาศัยธรรมชาติครับในการดำรงชีวิตอยู่ นี่เป็นเรื่องสำคัญครับที่คนรุ่นใหม่โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวเนี่ย ที่ต้องฝึกฝนครับท่านผู้ชมครับมีความจำเป็นนะครับในภาวะการปัจจุบันครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมากินข้าวนำกันครับท่านผู้ชมนี่เบิ้งแนวกินของลุงจันทร์ครับนี่